อัปเดต สภาพปัจจุบันของ ต้นตะเคียนทองบนคันล้อมแปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่สอง สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันวันนี้นะครับลุงผอมายืนอยู่บนคันล้อมแปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่สองนะครับวันนี้นะครับ ลุงผอนะครับขึ้นมาบนคันล้อมแปลงสวนป่านะครับเพื่อจะ รายงานนะครับอัปเดตสถานการณ์นะครับสภาพของต้นตะเคียนทองบนคันล้อมที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอเดี๋ยวตามลุงผอมาดูนะครับ เพื่อนๆครับ ที่เห็นตรงหน้านี่นะครับคือสภาพของ ต้นตะเคียนทองนะครับบน แนวคันล้อมแปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่สองนะครับ นะครับก็มีอายุไม้เกือบเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับลุงผอใช้ นะครับต้นตะเคียนทองนะครับปลูกบนแนวคันล้อมนะครับ นะครับสภาพนะครับเหตุผลที่ลุงใช้ต้นตะเคียนทองนะครับมาปลูกบนคันล้อม เพื่อเป็นแนวเขตนะครับระหว่างแปลงสวนป่าของเรากับ แปลงนาของเพื่อนเกษตรกรนะครับก็เนื่องจากว่าสภาพนะครับของทรงพุ่มต้นตะเคียนทองนั้นนะครับก็จะเป็นทรงพุ่มสูงชะลูดขึ้นไปนะครับเป็นทรงกลมๆอยู่ด้านบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ลุงตัดสินใจนะครับเลือกขึ้นมาปลูกบนแนวคันล้อมแปลงสวนป่าเพราะคิดว่านะครับต้นตะเคียนนั้นนะครับตะเคียนทองนะครับถ้าเราตัดแต่งกิ่งดีๆในช่วงแรก แบบนี้ครับ ก็นะครับเมื่อต้นตะเคียนทองนะครับเจริญเติบโตนะครับ ห้าปีสิบปีข้างหน้าลุงผอก็คิดว่านะครับ ก็จะนะครับไม่มีผลนะครับในเรื่องของกิ่งตะเคียนทองที่จะไป ละลานนะครับไป <laughs> รบกวนนะครับ นาข้าวนะครับหรือว่าแปลงนาข้าวของเพื่อนพี่น้องเกษตรกรที่ แปลงนานะครับอยู่ชิดติดกันกับแปลงสวนป่าของลุงแปลงนี้นะครับ แปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่สิบเอ็ดไร่นะครับก็ มีนะครับแปลงนาของเพื่อนๆเกษตรกรนะครับล้อมรอบทั้งสี่ด้านนะครับ ของนะครับลุงผอนะครับ แปลงสวนป่าแปลงนี้ก็เป็นไข่แดงอยู่นะครับเนี่ยครับสภาพของต้นตะเคียนทองช่วงนี้นะครับต้องถือว่า เนี่ยครับคือความสุขนะครับของคนปลูกสร้างสวนป่านะครับหลายคนบอกว่าปลูกสวนป่านะครับนานนะครับยี่สิบปีสามสิบปีเผลอๆนะครับเราอยู่ไม่ถึงต้นไม้ ใหญ่โตขนาดนั้นนะครับ แล้วก็หลายคนนะครับรวมทั้งลุงผอด้วยนะครับก็คิดว่าคงไม่อยู่ถึงขนาด ได้ใช้เนื้อไม้ตะเคียนทองตรงนี้นะครับแต่นะครับลุงผอมองว่าระหว่างทางตรงนี้ทางตรงนี้ครับ ก่อนที่ต้นไม้จะใหญ่นะครับลุงผอได้ใช้ประโยชน์นะครับเนี่ยมีความสุข นะครับกับการได้ นะครับมาเดินนะครับชมนะครับการเจริญเติบโตของ นะครับต้นไม้ใบหญ้านะครับที่แปลงสวนป่าของเรานะครับตรงนี้นะครับก็เป็นแนวด้าน ทิศใต้นะครับของแปลงสวนป่า นะครับเมื่อกี้นี้ลืมบอกไปนะครับว่าทางด้านนู้นนะครับก็เป็นแนวนะครับคันล้อมแล้วก็แนวต้นตะเคียนทองนะครับทางด้านทิศ ตะวันออกนะครับมองไกลๆโน้นนะครับก็เป็นภูเขานะครับ ต้องถือว่าสภาพของแปลงสวนป่าของลุงผอนะครับตรงนี้ครับก็มีนะครับ ข้าวดีดนะครับหรือว่าข้าวหางเนี่ยครับเป็นวัชพืชเต็มนะครับพื้นที่เหมือนกันนะครับ นะครับด้านในนะครับในป่านะครับก็ลุงก็ปลูกไม้ป่าไว้นะครับตอนนี้กลายเป็นไม้หายากนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะค่าประดู่ไม้พยูงไม้พยอมที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ครับกลายเป็น ไม้พันธุ์เดียวกันหมดแล้วนะครับก็คือไม้ป่าหายากนะครับ <laughs> ไอ้ที่บอกว่าหายากนั่นเนื่องจากว่าวัชพืชนะครับขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด มองแทบไม่เห็นเลยนะครับมองแทบไม่เห็นต้องลงไปดูใกล้ๆนะครับจึงจะเห็นว่า ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับยังรอดอยู่นะครับไม่ตายนะครับไม่ตายก็เอาไว้นะครับสักวันนะครับลุงจะลงไปลุยนะครับในแปลงนะครับแปลงสวนป่าของเรานะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นนะครับวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นการรายงานนะครับอัปเดตสถานการณ์ของต้นตะเคียนทองนะครับใครที่นะครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับอาจจะมีประสบการณ์ในการปลูกป่าปลูกต้นไม้ก็ขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ลุงผอ.ก็จัดทำคลิปนี้นะครับเพื่อนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เป็นกำลังใจให้เป็นอะไรครับเป็นเอ่อมอบประสบการณ์ของลุงนะครับเป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้นตะเคียนเนี่ยนะครับตะเคียนทองลุงผอ.ก็คิดนะครับว่า จะนะครับนำต้นตะเคียนทอง สักร้อยสองร้อยต้นนะครับลงปลูกนะครับใน นะครับในสวนของเรานะครับแปลงสวนป่าของเราเนื่องจากว่าแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับเป็นที่ลุ่มนะครับมีน้ำ ท่วมขังอยู่ เสมอนะครับช่วงฝนตกก็จะมีน้ำท่วมนะครับพื้นแปลงสวนป่าของเรานะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับโซนนี้นะครับลุงผอ.ยังไม่ได้ เข้าไปจัดการนะครับตัดวัชพืชนะครับตัดหญ้าตัดวัชพืชนะครับข้าวดีดเป็นต้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปอีกสักช่วงนะครับเป็นช่วงที่ลุงได้มีการปลูกซ่อมแซมต้นไม้นะครับลงที่แปลงสวนป่าไปแล้วนะครับก็จะสะอาดสะอาดนิดนึงนะครับมองแล้วสะอาดหูสะอาดตา นะครับนี่เห็นไหมครับต้นตะเคียนทองของเรานะครับบนคันล้อมนะครับก็มีแนวต้นตะเคียนทองนะครับสองด้านนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะครับพยายามที่จะไม่ให้ขาดไม่ให้เกิน นะครับก็สภาพนะครับของต้นตะเคียนทองนะครับก็อายุไม้ก็เกือบเกือบปีแล้วนะครับ นะครับทางด้านนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเอ่องามไม่ค่อยสวยเท่ากับทางด้านทิศตะวันออกนะครับทางนี้เป็นทางด้านทิศ ทิศใต้นะครับทิศใต้นะครับเห็นไหมครับแต่ว่าก็ถือว่า นะครับ ผลิใบใหม่นะครับแตกยอดสวยงามอยู่นะครับนี่คือสภาพนะครับ ของต้นตะเคียนทองบนแนวคันล้อมแปลงสวนป่าลุงภาพลุงป้าผอแปลงที่สองครับเนี่ยครับ ลุงกำลังเดินนะครับเดินไปนะครับไปอีกโซนหนึ่งของแปลงสวนป่านะครับ บนแนวคันล้อมนี่ก็ผักบุ้งนะครับผักบุ้งเต็มไปหมดนะครับ เขียวๆนี่ไม่ใช่วัชพืชอื่นเลยนะครับเป็นผักบุ้งลุงผอก็ถือว่าเอาวิกฤตเป็นโอกาสนะครับเมื่อมีผักบุ้งเยอะๆก็ถือว่าเป็นพืชคุมนะครับเป็นพืชคุมหน้าดินนะครับ ยามแล้งนะครับก็ได้ผักบุ้งนี่แหละครับที่คอยเก็บความชื้นไว้ให้ต้นไม้ของเรา นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับพอช่วงไหนนะครับที่ฝนตกเยอะๆนะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับจากยอดผักบุ้งนะครับเป็นอาหารให้กับเราได้ ตรงนี้นะครับลุงผอก็แอบนะครับ แอบเอาต้น กระท่อมนะครับการแดงนะครับเอามาปลูกเพื่อการศึกษาทดลองนะครับเนี่ยครับ แอบเอามาปลูกไว้นะครับก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับว่าตรงนี้นะครับมีต้นกระท่อมอยู่ นะครับก็แอบซ่อนเอาไว้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการ <laughs> ศึกษานะครับเรียนรู้นะครับหลังจาก ปลดล็อกกระท่อมนะครับไม่ใช่เป็นพืชยาเสพติดแล้วนะครับ เอาละครับมาถึงโซนนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเนี่ย นะครับเป็นโซนนะครับนี่ทางด้านแถบขวามือทางนี้นะครับก็จะเป็นแปลงสวนป่าที่เต็มไปด้วยวัชพืชนะครับแต่ว่าทางด้านซ้ายนะครับนี่ครับ ออมองอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับหลายคนบอกว่านกกระยางเต็มสวนลุงผอ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นกกระยางนะครับเป็น จุดนะครับที่ลุงผอนะครับปักหลักไม้ไผ่นะครับแล้วก็ตัดถุงพลาสติกนะครับผูกผูกปลายไม้ไว้นะครับเพื่อบอก ตำแหน่งของต้นไม้นะครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงนี้ครับ ปีที่แล้วนะครับลุงผอดำเนินการปลูกเมื่อฤดูฝนที่แล้วนะครับ เมื่อปลูกไปนะครับก็ ปีที่แล้วน้ำมากนะครับก็ดาดทุ่งเข้ามาก็ท่วมนะครับ ต้นไม้นะครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่สองแปลงนี้นะครับก็เสียหายไปเป็นจำนวนมาก ขณะนี้นะครับโซนนี้ลุงผอได้ ทำการปลูกซ่อมแซมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็มีอยู่หลายร้อยต้นนะครับตรงนี้นะครับ นะครับเนี่ยประมาณ ห้าหกร้อย ต้นนะครับโซนนี้นะครับ ก็คาดหวังไว้นะครับเป็นความตั้งใจของลุงนะครับว่าแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับสิบเอ็ดไร่นะครับก็หวังว่าจะมีต้นไม้สวยๆนะครับสัก พันนะครับพันอัพขึ้นไปนะครับพันกว่าต้นขึ้นไปก็ถือว่าเป็น การนะครับปลูกไม้นะครับไม้ป่าเพื่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับก็เป็นคลิปดีๆยามเย็นนะครับที่ลุงผอ.กับป้าผอ.นะครับนู่นนะครับด้านหน้านะครับป้าผอ.ก็เดินนำนะครับนำลุงผอ.ไปต้องถือว่านะครับลุงผอ.นะครับลุงป้าผอ.ก็ได้ใช้ประโยชน์จากแปลงนาจากแปลงสวนป่าของเราเนี่ยครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับได้ออากาศนะครับ อากาศสดชื่นนะครับเย็นๆอย่างเงี้ยเช้าๆเย็นๆก็ ออากาศสดชื่นครับแล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วยอที่สองออกกำลังกายนะครับแล้วก็อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะครับอากาศดีอารมณ์เราก็ดีด้วยนะครับป้าผอ.นำไปนะครับลุงผอ.กำลังเดินตามป้าผอ.ก็เป็นความสุขนะครับของสวนะครับผู้สูงวัย นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาเดินนะครับเย็นนี้พาป้าผอ.มาด้วยนะครับโดยปกติเป็นคนที่ไม่ชอบออกสื่อ นะครับลุงผอ.ก็เป็นคนที่ชอบที่จะทำสื่อนะครับเพื่อ นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับก็เป็นการจัดทำคลิปนะครับวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ เพื่อนนะครับเพื่อนพี่น้องนะครับที่อาจจะคิด อยากจะสร้างนะครับปลูกต้นไม้เพื่อสร้างสวนป่าก็เนี่ยครับก็ลุงผอ.ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ ได้เปลี่ยนนะครับแปลงนาแปลงนี้นะครับมาเป็นจากแปลงนานะครับมาเป็นแปลงสวนป่าก็หวังว่านะครับห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับเราก็จะมีประมีป่าไม้นะครับกลางทุ่งนะครับ ป่าไม้นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจกลางทุ่งนะครับก็จะถือว่า เป็นปอดให้กับชุมชนนะครับเป็นปอดให้กับ ประเทศชาติของเรานะครับก็เป็นความสุขนะครับของสวอย่างลุงผอ.ป้าผอ.นะครับลุงป้าผอ.ก็นะครับจัดทำนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่สองนะครับของลุงป้าผอ.นะครับก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับต้นตะเคียนก็กำลังสวยนะครับแตก ยอดแตกใบนะครับสวยงามนะครับเนี่ยก็เห็นไหมครับสดชื่นครับยามเย็นแบบนี้นะครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับมีภูเขาให้เราดูด้วยนะครับมีภูเขานะครับเนี่ยแหล่งน้ำที่แปลงสวนป่าของลุงนั้นอุดมสมบูรณ์ครับ นอกจากไม่แล้งแล้วนะครับต้องถือว่าแปลงสวนป่าของลุงนั้นนะครับเรื่องของแหล่งน้ำนั้นอุดมสมบูรณ์นะครับบางช่วงต้องถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับมีมากจนเกินความต้องการด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับให้ดูชัดๆอีกครั้งนะครับก็ถือว่านะครับ เป็นการมอบประสบการณ์ของลุงนะครับเพื่อนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับ เพื่อนๆนะครับที่อาจจะคิดปลูกสร้างสวนป่าแล้วยังหาต้นแบบนะครับหาอะไรครับ แนวทางนะครับในการปลูกนะครับเนี่ยครับลุงผอ.ก็เป็นคนหนึ่งนะครับเป็นเกษตรเป็นเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกสร้างสวนป่านะครับก็ทำมาประมาณห้าปีครับปีนี้เข้าปีที่ห้านะครับ ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับของลุงผอนะครับ ลุงผอนะครับสวนป่าลุงป้าผอก็นะครับ เย็นนี้นะครับก็ต้องถือโอกาสนะครับกล่าวลานะครับด้วยคำว่าสวัสดีแล้วก็พบกับเรื่องใหม่ตอนใหม่ของลุงผอนะครับวันนี้สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ